อ่ะโอเคสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับวันนี้ก็ นะครับได้ทำ YouTube ไปบางส่วนแล้วนะครับอ่ะเราก็จะมีในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์ข่าวดีนะครับ ตอนนี้ เราบริหารจัดการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดหนึ่ง เดี๋ยวหาว่าเรามีพระน้อย นะครับ อ่ะพระหาย ไว้เยอะเกิน บอกแล้วยังมีเยอะ อ่ะโอเค เจอแล้ว อ่ะเข้าเรื่องเลยครับ ตามกำหนดการของผมก็คือนะครับใหญ่ชินบัญชรบอกว่าใครติดตาม FC ใหญ่ชินบัญชรช่องทาง YouTube ให้ไปเขียนชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เขียน ให้โอกาสพรุ่งนี้อีก1วัน นะครับ เพราะพระอยู่ตรงหน้าแล้ว นะครับพร้อมกับอันนี้อีกนี่อีกนะครับนี่ อยู่ตรงหน้าแล้ว ตามข้อตกลงครับใหญ่ชินบัญชรประกาศว่า ใครที่เข้ามาถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์นะครับ และก็เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรศัพท์ไว้ เมื่อมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน นะครับ 4,000 ชั่วโมง ใหญ่ชินบัญชรจะแจก พระพุทธชินราช10 องค์แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเป็น20 องค์ และตอนนี้เราเพิ่มขึ้นไปเป็น30 องค์ นะครับ30 องค์นะครับหน้าตักผมมีตอนนี้น่าจะประมาณ50 องค์เป็นอย่างต่ำนั่นก็แสดงว่าจะมีเศษส่วนต่าง20 องค์ นะครับ20 องค์เนี่ยที่จริงเราจะแจกมันก็กระไรอยู่เพราะเราได้เพิ่มจำนวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับใหญ่ชินบัญชรประกาศเลย30 องค์แจกแน่นอนแจกฟรีแจกแบบไม่มีเงื่อนไขแจกแบบไม่เก็บสตังค์ไม่คิดค่าส่ง นะครับ แล้วก็เตรียมพระเอาไว้แล้ว นะครับตอนแรกตั้งเป้าว่าวันจันทร์ไม่เกินวันพุธนะครับให้โอกาสนะครับให้เข้ามากันนะครับใส่ชื่อเลยนะครับต้องเป็น YouTube FC ใหญ่ชินบัญชรเท่านั้นนะอย่าเข้าไปในเฟซผมนะเพราะท่านอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ นะครับ มีเพื่อนมีฝูงดึงเข้าไปเลยนะครับ แต่จะต้องเป็นเพื่อนกันด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่เห็น นะครับ เข้ามาถูกใจคอมเมนต์ได้หมดเลยครับแต่อย่าลืมใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เพราะว่า พระที่เราให้เนี่ยเป็นพระที่สวย 100% นะครับสภาพเต็มต่างหากส่วนใครจะได้องค์ไหนอย่างไรผมไม่สามารถบอกได้ แล้วก็ไม่มีการล็อบบี้แน่นอน นะครับ ยกเว้น ส่วนต่าง20 องค์ที่ผมพูดถึงท่านต้องเช่าแต่เราจะให้ในราคา ที่จับต้องได้ในราคา กลางๆแต่ท่านต้องทักเอง20องค์ถ้าใครไม่รอลุ้นติดต่อด่วนเลย20องค์นะ20องค์นะ บอกไว้ก่อนนะครับมีส่วนต่างอยู่20องค์ สำหรับคนที่ไม่ต้องรอลุ้นว่าเฮ้ยกูเช่ากูได้แน่ๆ ท่านก็ต้องทักเข้ามาเลยนะครับนั่นแสดงว่าสิ่งที่ท่านจะได้ นะครับ ด้านบนนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับก็ จะมีในส่วนของว่าเงินทองแดงทองเขาเรียกว่าสามกษัตริย์ลองลงไป นะครับเขาเรียกว่าเนื้อทองดอกบวบ โคตรลึกมากนะครับโคตรลึกมากนะครับเห็นโค้ดแล้วจะตกใจนะ ขยับลงไปอีก ก็จะเป็นพิมพ์ออกเนื้อออกนวะนะครับออกนวะนะครับลงทองเปียกทองไหลทองนั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่เราเตรียมไว้แต่เราบอกแล้วแจกแบบเราให้เลือกไม่ได้ นะครับแล้วแต่อารมณ์ผมว่าผมจะใส่ไปให้ใครแต่ผมจะใส่ไว้เลยปุ๊บแล้วก็ รอลุ้นกันว่าคุณจะได้ องค์ไหนนะครับแต่ไม่มีการล็อบบี้เกิดขึ้นแน่นอนยกเว้นเช่าเองนะครับ เช่าเอง ชุดนี้เราตั้งใจที่จะมาแจก ในเนื่องในโอกาสที่เราบอกแล้วว่ามีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วเราจะทำการแจกแบบไม่มีเงื่อนไข แจกแบบไม่มีค่าส่ง แจกแบบความพอใจของผมเพราะผมมีพระเยอะผมจะแจก มันอารมณ์ของผมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ใหญ่ชินบัญชรประกาศว่าต้องแจก นะครับเช่าเนี่ยแพงแน่นอน แต่แจกเนี่ยได้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าใครมันจะได้ แต่อยากให้ได้ทุกคน นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับมันก็ต้องมีผู้ที่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มันต้องมีผู้ผิดหวังและก็ต้องมีผู้สมหวัง นะครับเพราะฉะนั้น ใหญ่ชินบัญชรได้ทำตามคำพูดที่ได้เคยให้ไว้กับ FC ใหญ่ชินบัญชรไว้แล้วนะครับในช่องทาง YouTube FC ใหญ่ชินบัญชรว่าท่านใดที่นะครับเข้ามาคอมเมนต์ก็ดีกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับกดอย่างเดียวใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับใครเห็นคลิปนี้แล้ว รีบใส่เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดผมตั้งชื่อว่าคลิปแจกของขวัญนะครับให้กระโดดเข้ามาเลยนะคลิปนี้ด่วนเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามารีบเลยนะครับรีบเลยนะครับ พระพร้อมแล้วนะครับพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแล้ววันจันทร์มาลุ้นว่าใครจะได้ครอบครองพระพุทธชินราชชุดนี้นะครับเข้ามาเลยผมให้เวลาเลยนะครับให้เวลา24ชั่วโมงนั่นจะแสดงว่าตั้งแต่บัดนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ วันอาทิตย์นะครับ ผมจะทำการปิดสุ่มตอนประมาณ 15:00 ใครลงทะเบียนไม่ทัน ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย นะครับ เพราะเราทำสถิติว่า 1,000 คน 4,000 ชั่วโมงนะครับงั้นรีบเลยนะครับ ใครเห็น การถ่ายทอดสด ช่องทาง FC ใหญ่ชินบัญชรและ YouTube นี่รีบกระโดดเข้าไปที่ FC ใหญ่ชินบัญชร YouTube ด่วนเลยครับ รีบเลยนะครับ เพราะของขวัญมารอแล้วนะครับ มารอแล้วไม่อยากให้ท่านพลาด ไม่อยากให้ท่านเสียโอกาส ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมแจกฟรี นะครับใหญ่ชินบัญชรแจกฟรี แจกแบบไม่มีเงื่อนไข แจกแล้วแจกอีกแจกซ้ำซากแจกทั้งปี แจกตลอด นะ30 องค์นะครับ ส่วนต่าง 20 องค์ท่านต้องติดต่อเช่าเองนะครับ เพราะเราแจกแค่ 30 มันจะต้องมีผู้สมหวังและผิดหวัง นะครับ เพราะฉะนั้น รีบนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วใส่ชื่อที่อยู่มันจะได้ตื่นเต้น ถ้าท่านไม่กดถูกใจผมจะรู้สึกห่อเหี่ยว เดี๋ยวพระมันจะเหลือ 20 องค์นะ เพราะฉะนั้นทำให้มันตื่นเต้นนิดนึง ส่วนถ้าผมดูแล้วมันตื่นเต้นผมอาจจะให้หมดเลยหน้าตักก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ท่านพลาดโอกาสพลาดแต่สิ่งดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าใหญ่ชินบัญชรเนี่ยทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับนึกแจกก็แจกนึกขายก็ขาย นึกแถมก็แถม มันไม่มีไอ้บ้าคนไหนเอาทำหรอกเชื่อผมนะผมพูดตรงๆนะครับไอ้คนที่คุยนู่นนั่นปล่อยเอาคุยไปครับ มันทำไม่จริงหรอกโม้ นะใหญ่ชินบัญชรเอาจริงนะครับแจกจริงแจกแบบไม่มีเงื่อนไขแจกแล้วแจกอีกแจกซ้ำซาก นะเฉพาะ30 องค์นะเดี๋ยวดูว่าถ้าดูว่ารู้สึกว่าเฮ้ยแหมคอมเมนต์ดีมั่งนู่นนี่นั่นคนเข้ามาเยอะนะครับ โอกาสนะครับวันนี้นะครับวันนี้เลยนะใครที่เห็น Facebook ตรงนี้โดดเข้า YouTube เลยนะครับ พระของขวัญชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่าพระของขวัญแจกฟรีชินราชนะครับท่านรีบไปเขียนชื่อที่อยู่เลยนะใน YouTube นะเดี๋ยวผมจะลง YouTube เลยสดๆเลยแล้วท่านเตรียมตัวเลยนะครับใส่เลย คนเดียวไม่ต้องใส่2ชื่อนะครับเพราะผมจะดูออกนะครับว่าท่านใส่2ชื่อเพราะฉะนั้น มี4เครื่อง5เครื่องท่านเอาหยิบมาใส่เลย แล้วก็มาลุ้นกันว่าท่านอาจจะโชคดีถูกกันทั้งบ้านก็ได้ถูกในที่นี้เหมือนท่านถูกหวยอะนะเพราะผมถึงบอกว่าผมแจกฟรีผมไม่ได้เอาสตางค์นี่นะเมื่อผมไม่เอาสตางค์ผมก็ไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วการที่แจกมันเป็นเรื่องของผมความสุขของผมผมดูก่อนว่า ใครจะได้เข้ามาเยอะที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ลงปุ๊บพอผมลงทาง YouTube นะท่านรีบวิ่งใส่เลยใส่ชื่อที่อยู่ใส่แข่งไปเลยและใส่อย่างเดียวไม่พอนะต้องถูกใจให้ผมด้วยนะถูกใจกดไลค์กดแชร์ ยิ่งดีเลย นะครับเพราะตอนนี้เราไลฟ์สดทาง Facebook อยู่นะครับไลฟ์สดทาง Facebook อยู่แล้วก็ไลฟ์ทาง FC ใหญ่ชินบัญชร YouTube ด้วยนะแต่ YouTube จะปล่อยหลังจาก5นาทีนี้นะครับหลังจากจบคลิปนี้ปุ๊บ จะทำการปล่อยท่านจะต้องรีบไปใส่ตรงนู้นนะอย่ามาใส่ตรง Facebook ผมนะเพราะมันคนละเครื่อง นะครับไปใส่ ในช่อง YouTube ผมเลยนะเพราะว่าผมบอกผมดูที่การทำสเต็ปมาทุกคนเพราะทุกคนไล่ตามผมมาติดๆวันนี้ผมลงโพสต์นี้ไปปุ๊บ ท่านไปใส่เลยตุ๊บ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 นะครับ พรุ่งนี้ได้แค่ 15 นาฬิกานะครับ30 นาทีหรือ5 โมงหรือ3 โมงเอา3 โมงดีกว่าชัวร์เอา3 โมงดีกว่า3 โมงแล้วปิดเลย ใครลงละเกิน3 โมง หมดสิทธิ์นะครับ หมดสิทธิ์นะครับบอกก่อนนะใครที่อยู่ในระดับ3 โมงตั้งแต่ วันนี้เลยนะตั้งแต่ วันนี้จนถึงพรุ่งนี้3 โมง
ที่
พรุ่งนี้ถึง3 โมงนะแล้ว
4 ถึง 25
เราจะทำสุ่มแจกเลยนะครับ30 องค์แรกใครจะเป็นเจ้าของถ้าใครไม่รอลุ้นติดต่อขอเช่าโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็คือ
5
ผมบอกเลยว่า เราจะรีบบริหารจัดการเวลาแล้วพรุ่งนี้งานผมจะเยอะหน่อยแต่ว่าผมจะเอาเวลาช่วง3 โมงตรงเนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานนะครับในการตัดสินคนเลยว่าใครที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วเราจะให้หมดเลยนะครับ ผมจะดูคำคอมเมนต์ถ้าดูแล้วว่าเฮ้ย FC เยอะจริงเราอาจจะเพิ่มจำนวนไปอาจจะหมดหน้าตักเลยให้ฟรีนะไม่ได้เก็บสตางค์นะ ก็ณตอนนี้เลยนะครับก็ผู้ที่ติดตามทาง Facebook ผมใหญ่ชินบัญชรเนี่ยให้รีบไป รอที่ YouTube ผมเลยนะ FC ใหญ่ชินบัญชรนะครับ แล้วพอผมลงปั๊บท่านใส่เลย ท่านอย่างแรกเลยกดถูกใจ Subscribe อะไรก็ว่าไปเลยแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของท่านย้ำนะครับหลังจากผมยุติ Facebook ผมปุ๊บ ผมก็จะปล่อยขึ้นนี้เลยแล้วท่านก็ไปลงคำคอมเมนต์แล้วก็อะไรก็แต่อย่าลืมนะเบอร์โทรอย่าให้ผิดนะเพราะส่วนใหญ่จะผิดเบอร์โทรเยอะมากเลยนะครับชื่อที่อยู่นะเบอร์โทรศัพท์เอาให้ชัดเจนนะครับเอาให้ชัดเจน
วันที่ 25 ใช่
YouTube ผมนะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะเริ่ม
ไม่เกิน25
เดี๋ยว รู้สึกว่าจะเป็น EP 75นะเดี๋ยวจะลงแล้ว EP 75นะถ้าใครจำไม่ได้ก็เขียนไปเลยเขียนพิมพ์ไปก็ได้ EP 75 YouTube ผมอะนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลงว่าเป็นพระของขวัญ
5
EP 75จบนะครับ EP 75นะพระของขวัญรีบเข้าไปใส่หลังจากจบFacebook แล้วไลฟ์สดนะแล้วก็เข้า YouTube เลยขอเวลา5นาทีเดี๋ยวลงปุ๊บท่านใส่เลยแจกแล้วนะช้าหมดอดไม่รู้ อย่าชิมช้อนแจกจริงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตับตะกิ่งอะไรว่าไปใส่เต็มที่เป็นกำลังใจกันเป็น FC กันนะครับสำหรับคลิปนี้ ใหญ่ชิมชอนประกาศแจกจริง พรุ่งนี้ลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ครอบครอง ครับผม ครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราวันนี้วันที่ 24 เราปิดทำการวันที่ 25 เมษายนนะครับ 2564 เวลา 15 นาฬิกาย้ำนะครับ เราปิดช่อง YouTube การแจกพระเราก็คือวันที่ 25 เวลา 15 นาฬิกานะครับ 00 นะครับ ปี 2564 นะครับพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ 25 เนี่ยเราปิดแล้วเราจะไม่มีการแจกและเราจะไม่ได้ลบนะครับ แต่ท่านต้องจำวันให้ได้นะครับว่าเราปิดวันที่ 25 เมษาคือหยุดการแจกพระ ของขวัญชุดนี้นะครับ หมายถึงว่าครบผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับ หมดเขตพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 25 นะครับ จะได้ นะครับ อย่าไม่ใช่ให้คุณมารับที่นี่นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ในช่องทาง FC ใหญ่ชินบัญชรนะครับ YouTube นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับแพ้กันมาไม่ใช่นะครับ ผมแจกเฉพาะผู้ติดตามใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ย้ำนะครับอย่าเข้าใจอะไรผิด 25 3 โมงปิดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รีบเลยนะครับ ใครที่เข้ามาช้าในช่องทาง YouTube ท่านจะพลาดโอกาสรีบเลยนะครับ ปิดพรุ่งนี้ 25 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ